สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการ รัน PHP ผ่าน Command Linux นะครับ ซึ่งประโยชน์ของการ รัน PHP ผ่าน Command นี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างครับ อย่างเช่น เราต้องการจะส่งอีเมลให้ลูกค้านะครับ ที่มีวันเกิดวันนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เขียน PHP ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไป query ใน Database นะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับที่เกิดวันนี้ อย่างที่สองนะครับก็คือเราจะต้องตั้ง schedule นะครับ รันไฟล์ PHP ตัวนี้ทุกๆวันนะครับ เพื่อที่จะไปให้ PHP query นะครับ ว่ามีใครที่เกิดวันนี้บ้าง ซึ่งนะครับการตั้ง schedule นะครับ ก็คือการรัน PHP ผ่าน command line นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะรัน PHP ผ่าน command line ได้นะครับ เราจะต้องติดตั้ง library ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่า php cli นะครับ Linux ตัวที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Mint Linux นะครับ จะเป็นตระกูลเดียวกับ Ubuntu นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการติดตั้งก็จะเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง apt get นะครับ install php ห้า cli นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ php ห้า common นะครับ อ๋อ apt นะครับ get install php ห้า cli php ห้า common นะครับ ตัวนี้เครื่องผมได้ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับเครื่องที่ยังไม่ติดตั้งนะครับ เมื่อพิมพ์คำสั่ง install ในบรรทัดนี้นะครับ ระบบก็จะติดตั้งให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับ เราก็จะมาลองเขียนไฟล์ PHP ดูนะครับ ผมจะเปิด Text Editor ขึ้นมานะครับนะครับ การเขียน PHP ให้รันผ่าน Command Line ได้นะครับ จะแตกต่างจากการเขียน PHP ปกติอยู่ นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือตรงส่วนบนสุดของไฟล์นะครับ หรือว่าส่วน header นี้นะครับ เราจะต้องกำหนดนะครับ directory ของ PHP นะครับ ในเครื่องเรานะครับว่าอยู่ตรงไหน เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับว่า PHP อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็จะสามารถใช้คำสั่ง with นะครับ นะครับ php ระบบก็จะแจ้ง path ของ php ให้เรารู้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ใน usr slash bin slash php นะครับ หลังจากบรรทัดนี้นะครับ เราก็จะสามารถเขียน php นะครับ ได้เหมือนกับเขียน php ทั่วไปนะครับ ผมทดสอบ echo นะครับ echo test นะครับ underscore cli cli นะครับ ก็จะเซฟไฟล์นะครับ ตั้งชื่อเป็น php cli php นะครับ save นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ php ซึ่งเอาไว้รันผ่าน command นะครับ วิธีการรันนะครับ แล้วก็เพียงแค่เรียกนะครับ php นะครับ ตามด้วย path ของไฟล์นะครับ ว่าไฟล์อยู่ตรงไหน แล้วก็ อย่างเช่นถ้าไฟล์อยู่ใน home นะครับ slash นะครับ ก็แล้วตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ เมื่อครู่นี้ php cli php นะครับ ก็ลองรันนะครับ ก็จะ echo คำว่า test cli เมื่อสักครู่นี้นะครับ การประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือในไฟล์นี้นะครับ ก็จะสามารถเขียนติดต่อ Database MySQL หรือ Database อื่น ๆ ได้ตามปกตินะครับ เหมือนกับ PHP ปกตินะครับ ครับและนี่ก็เป็นวิธีการรัน PHP ผ่าน Command Linux นะครับ